ก็เหมือนตอนเนี้ย เออาร์แม่งก็จะตัดเพื่อนตัดฝูงลูกเดียวเลย ไอ้ปุ่ม unfriend น่ะ มันกดง่ายนะเว้ย แต่ไอ้สิ่งที่มันอยู่ในใจอ่ะ กดยังไงก็ไม่หาย จุดยืนมันต่างกันได้ แต่จุดสุดท้ายอ่ะ ยังไงก็เพื่อนกันปะวะ relation ดีๆอ่ะ มันไม่ได้มีไว้ให้ตัดเพราะว่าเอาจริง เหมือน Safe-T-Cut อ่ะ ไม่ตัดถ้าไม่จำเป็น
พูดอย่างนี้ก็ไม่ตายก็ได้
กูไม่ปล่อยให้มึงตายง่ายๆหรอก
Cut
Safe-T-Cut Smart ตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด